ค่ะวันนี้จะพามาเที่ยวฝายแม่น้ำวัง บ้านสีดอนมูลเนาะ เรามาเที่ยวดูฝาย แม่น้ำกันนะคะ ตรงนี้มีบ้านหลังหนึ่ง น่าอยู่มากเลย มีบ้านติดอยู่กับแม่น้ำเลยเนาะ น่าอยู่เนาะ ตรงนี้จะมีศาลามานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ร่มรื่น บรรยากาศดีมาก เป็นแม่น้ำวังนะคะ ตรงนี้ เขาเรียกฝายแม่น้ำวังนะคะ เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อนเนาะ มีคนมาตกปลาด้วยค่ะ เดี๋ยวพาลงไปดูเนาะ เขามาตกปลาค่ะ มีคนมาตกปลา พระอาทิตย์ กำลังขึ้น แดดกำลังอบอุ่นแล้วเราไปเดินบนสะพานกันนะคะ ไม่รู้บ้านใครเนาะน่าอยู่จังเลย วันนี้พามาชมบรรยากาศดีๆนะคะ ของฝายแม่น้ำบ้านสีดอนมูล จังหวัดลำปางนะคะ จังหวัดลำปางจะมีแม่น้ำวังเนาะถ้าเชียงใหม่ก็จะเป็นแม่น้ำ ปิงนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำสายสำคัญ ปิงวังยมน่าน ของทาง ภาคเหนือ แล้วไหล บรรจบกันเข้าสู่เจ้าพระยาที่กรุงเทพนะคะ นี่เดี๋ยวเราพาเดิน สะพาน ตรงนี้มีสะพานให้เดินเนาะเราข้ามไป ดูวิว สอง ฝั่ง มีแม่น้ำตรงนู้น สวยไหมคะ อันนี้จะน้ำนี้ไหลมาจากเขื่อน กิ่วลมนะคะ เขื่อนกิ่วลมก็จะไหลมาไหลมา มาเป็นแม่น้ำวัง ดูบรรยากาศค่ะ นี่ก็จะมีสะพานให้เดิน เที่ยวเดินเล่น นี่จะเป็นสะพาน ดูน้ำไหลค่ะ ดูทางน้ำไหล ไหลไปนู่นเลยนะคะ นู่น